เนี่ยเห็นไหมคะพองเต็มหม้อแล้วนะคะสีสวยกรอบแล้วนะคะใช้ได้นะคะเห็นไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาสาธิตนะคะวิธีนะคะ จะเอาหนังหมูนะคะที่เราตากแห้งนะคะว่าวันนี้เราจะไม่ทอดนะคะเราจะมาลองทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันกันดูนะคะว่าจะพองดีเหมือนทอดกับน้ำมันไหมนะคะแล้วจะแกะถุงนี้นะคะไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันกันเลยค่ะว่าจะหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะตามมาดูเลยค่ะ ดูนะคะอันนี้หนังหมูนะคะที่ตากไว้ในหม้อลมร้อนนะคะแล้วก็แพ็คใส่ตู้เย็นนะคะเวลาจะกินนะคะไม่ต้องทอด กับน้ำมันนะคะ เรามาลองทอดกับ หม้อทอดไร้น้ำมันกันเลยนะคะสตาร์ท อันนี้อุณหภูมินะคะจะอบที่190องศานะคะ ประมาณ14นาทีนะคะระหว่างนี้นะคะเราก็ ค่อยๆเขย่าเขาด้วยนะคะคอยดูด้วยนะอาจจะใช้เวลาไม่ถึง14นาทีนะคะ สตาร์ทเลยค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราคอยมากลับกันด้วยเนาะอีกประมาณ 2-3 นาทีค่ะเดี๋ยวเรามากลับกันเนาะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อบมาได้ประมาณ3นาทีกว่าๆนะคะเดี๋ยวมาเปิดดูกันนะคะว่าเราได้ยินเสียงดังป๊อแปะแล้วเนาะ เรามาเปิดดูกันนะคะเราไม่ต้องไปปิดเครื่องอะไรเลยนะคะแค่เราถอดออกมาแบบนี้นะคะนี่เห็นไหมคะก็เริ่มพองแล้วนะคะเห็นไหมคะเราก็เขย่าเขาหน่อยค่ะ เขย่านะคะให้เขาทั่วถึงเนาะ ค่ะเนี่ยค่ะ พอเขย่าแบบนี้นะคะเราก็เอาเข้าไปคืนค่ะ ค่ะพอเราเข้าไปเขาก็จะสตาร์ท จากที่เวลาที่เหลือเลยนะคะไม่ต้องมาเปิดปิดใหม่นะคะใช้ง่ายๆมากเลยนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวก็จะ ทุก3นาทีนะคะก็เขย่าแล้วก็ ค่อยๆเขย่าให้เขาทั่วถึงนะคะเพราะว่าทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันเราไม่ ได้มานั่งเอาเตาหลิวเขี่ยเหมือนที่เราทอดในน้ำมันนะคะแต่เราต้องคอยเขย่าเขาด้วยนะทุก 2-3 นาทีนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะใช้เวลากี่นาทีนะคะแล้วก็จะพองสวยงามขนาดไหนนะคะเดี๋ยวมาดูกันจ้า ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อบมาได้7นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคนะคะเราจะเปิดดูนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะพองเต็มหม้อแล้วนะคะสีสวยกรอบแล้วนะคะใช้ได้นะคะเห็นไหมคะตั้งเวลาไว้14นาทีนะคะแต่ว่าใช้เวลาอบแค่7นาทีค่ะระหว่างที่เราอบนะคะเราก็คอยเขย่าเขาด้วยนะคะทุก2นาทีนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะเอาออกไปพักนะคะให้เย็นเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ นี่ค่ะแคบหมูเรานะคะพองสวยงามนะคะน่าทานไหมคะอันนี้นะคะสีเขาจะออกเข้มนะคะเพราะว่าเราหมักกับรสดีนะคะแต่ถ้าใครชอบสีแบบออกขาวๆก็หมักเกลืออย่างเดียวนะคะจะได้สีขาวนะคะแต่เราชอบผงรสดีนะคะนี่ก็เย็นตัวเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะว่าจะกรอบขนาดไหนนะคะ กรอบเบามากๆเลยนะคะ ใครที่ฟันไม่ดีนะคะไม่ต้องกลัวเลยนะคะ กรอบสนั่นฟ้าเลยค่ะ มีพริกอ่องนะคะหรือว่าน้ำพริกหนุ่มนะคะแบบเข้ากันมากเลยนะคะกับข้าวเหนียวนะคะนี่นะคะก็คืออีกแนวทางหนึ่งนะคะที่ว่าเราใครต้องการที่จะทานแคบหมูนะคะแล้วก็กลัวไม่อยากจะทอดเหม็นบ้านแล้วก็ ไม่อยากทานน้ำมันมากนะคะนี่ก็คืออีกหนึ่งแนวทางนะคะเราสามารถใช้หม้อทอด ไร้น้ำมันนะคะอันนี้ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันตั้งแต่วิธีตากเลยนะคะถ้าใครยังไม่เคยดูนะคะวิธีการตาก หนังหมูนะคะในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ นี่ค่ะสวยงามน่าทานแบบนี้เลยนะคะลองดูนะคะรับรองนะคะกรอบเบามากๆแล้วก็อร่อยนัวมากๆเลยนะคะ สวัสดีนะคะที่รับชมนะคะขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายค่ะ